วันนี้เราจะไป วิ่งกับเพื่อนนะครับ ไปหาเพื่อนแต่ว่าวันนี้ ไม่ได้วิ่งไปมันขับรถไป เพราะว่าระยะ เวลามันไม่ทันมันก็ชั้นชิด ทุลักทุเลนิดนึง พอๆกันเลยกับวิ่งไปเองนะ กลัว รถชนแต่นี้อยู่ในซอยนะต้องบอกก่อนในซอยรถก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็เลยถ่ายคลิปไม่ได้แต่ออกถนนใหญ่เดี๋ยวจะ ขับรถ ปกติละ เดี๋ยวเจอกัน โอเคมาถึงแล้วแต่ว่าปัญหาตอนนี้คือ โทรหาเพื่อน แม่งไม่รับ ไลน์ไปแม่งก็ไม่อ่าน โดนเทแล้วมั้งเนี่ยกูเนี่ยชิบหายแล้ว ไม่เป็นไร ไม่มาก็ วิ่งคนเดียวก็ได้ สบายสบาย อ่ะน้าเขานวดอยู่เขาบอกล่าสุดเขาโทรมาน้าบอกเขานวดอยู่ ไอ้โบ๊ท กูวิ่ง โซน2รอนะ ระหว่างรอ มึงทำอะไรเสร็จมึงโทรมาแล้วกัน โอเคนะ เจอกัน เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ อากาศดีมากเลย วันนี้เราจะเจอเจ้าถิ่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ตัวเหี้ยเนี่ย อ๋อ ตัวเหี้ยคือกูเองเนี่ยแหละมาละมาละโปรโบสกูมาแล้วครับ
กำลังพิ้วเลยอะ
มาโซน2มา
เล็กกว่ามาเพจสี่
ฮะ
มาเพจสี่แล้วปะ
โซน2ประมาณ โลกว่านะครับ เฮียไม่มี HR กูหายไม่ได้นัดมึงกูวิ่งมา วันนี้เรามาวิ่งกับโปรโบสนะครับ
ครับไม่รู้ใครจะไปก่อน
เจ็บ3 ปีไอ้เฮียไม่มีเฮียอะไรดีเลยสัตว์
มีแต่
วันนี้กะว่าจะเอาสัก15
จะมาวิ่ง
โล
ครับ
ครับผม ถ้าไม่ไหวก็10 โล
เฮ้ยตรงนี้มุมนี้โปรเชนเขามาถ่ายเอานะ
ไหน
ตอนนี้เจอเจ๊อะตรงเนี้ย
นี่เหรอ
ใช่
ไปเลยกูตามไป
ศาสตร์ตัวเฮียเนี่ยเจ๊เชนเขามาแล้ว
ไอ้เหี้ยกูหาตัวเหี้ยไม่เจอ
อันนี้ เต็ม
กูจะถ่ายตัวเหี้ยไอ้วันที่ไม่ถ่ายแม่งมาตอนนี้นะครับดูขั้นตอนยืดนะฮะ จบไปละวันนี้กี่กิโลวะ
10 นิดนิด
10 นิด
10บ้างไม่10บ้าง
บ้าง10บ้างตั้งไม่เหมือนกัน
แต่ถ้ามาตรฐานคือ10
ใช่
แต่จะ 10จะเอาเท่าไหร่นะ20ค่อยๆลง
โอ้โห ไม่หรอกเมื่อวานวิ่งไวไง แล้วมันเจ็บตรงเนี้ยเนี่ยที่บอกอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้อ่ะ
แต่ว่าไหนว่าพอว่าอย่างเงี้ยดีแล้วจบ20สบายๆเลยเวลาอย่างเงี้ย เออวันนี้ก็6 ครึ่งสบายๆเออ
ใช่ไหม
แล้วแต่ความชอบ
แล้วแต่ ก็บอกแล้วกูไม่ได้แบบติดอะไรนะ
กูไม่ได้ฟิกหรอกแล้วบางทีก็ลืมกดด้วย
เมื่อกี้เกือบกิโลนึงอ่ะ
เดินกดประจำเลยเนี่ย
โอ้โห
แล้วแต่บางทีก็ต้องมาซ่อมนะต้องมาแถมเอาเนี่ย
โลนึง ใช่ไหม
ต้องมาแถมเอาก็ได้ถือว่าเป็นโบนัสเลยไป
โอ้ตึงข้างนี้ข้างซ้ายตึงมากเลย
คู่นี้ใส่แล้วไม่ค่อยตึงเลยแต่ถ้าเป็นพวก New Balance หรือตัวคาร์บอนเนี่ยมันเซนมากเลยนะ
อ๋อ
แล้วเหมือนตอนนี้แบบกลายเป็นว่า
ไอเรื่องพวกเนี้ยเดี๋ยวกูต้องศึกษาจากมึงเว้ยเพราะว่า กูไม่ กูไม่มีความรู้เรื่องนี้
ก็ ไม่หรอกมันเกี่ยวที่รองเท้าอยู่แล้วเลยว่า
อืม
รองเท้าแต่ละทรงอ่ะมันก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันหนามันเทมากเทน้อยมันก็ต่างกันต่าง
อ่า เพราะว่ามันต้องลองใส่วิ่งด้วยใช่ไหมว่า
อย่างใช่ใช่ใช่
เราชอบแบบไหน
เพราะว่า
ตึงว่ะ
เมื่อก่อนกูก็ลองซื้อพวกมือสองมาลอง
เออเออ
แต่ก็เดี๋ยวนี้มันง่ายหน่อยมือหนึ่งก็ถูก ไปดูพวก New Balance
อ่าอ่า
เดี๋ยวนี้เนี่ยรุ่นใหม่ออกเยอะไอ้แค่รุ่นเก่าเตรียมเลย เหลือ 2,000 นิดๆใช้ทน
เซลล์เหรอ
New Balance ใช้ทน แล้วก็สวยสำหรับกู
แต่เมื่อก่อนทำไม่ได้นะก่อนวิ่งอ่ะทำอย่างนี้ไม่ได้เลยอ่ะ เออตรงเนี้ยตรงเนี้ยถ้าจะเอางอมากูต้องทำอย่างเงี้ย ที่ตอน
เมื่อก่อนกูอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ
นี้ได้แล้ว เหรอ
เมื่อก่อนได้แค่นี้ไอ้เหี้ยสมัยก่อนนะ
เหมือนกันเมื่อก่อนอย่างนี้ไม่ได้เหมือนกัน พอมาวิ่งเยอะๆก็ได้
เมื่อก่อนก็ไม่เคยไปหาหมอนะพอมาวิ่งตั้งแต่ไปหาหมอ
<laughs> วิ่งวิ่งเขาวิ่งเอาสุขภาพไอ้ที่นี่วิ่งเสียสุขภาพ
อ้าว ไปหาหมอไงสุขภาพไอ้เหี้ยสุขภาพเสีย
เออ ไอ้เหี้ยวิ่งวิ่งเสียสุขภาพ
เสียตังค์ด้วย โหหมดหมอไปหลายหมื่นแล้วกูเนี่ย
กูว่าเยอะกูว่าเป็นแสนนะมึงอะ กูว่ามึงโดนแสนแน่
ไม่รวมค่าวิ่งนะ
เออ
ก็2 ปีไปหาหมอทุกเดือนนะครับ2-3 ปี
อ่ะโอเค เจอกัน